ใช่แล้ว ทิวทัศน์รอบคฤหาสน์เฉียนหลงก็ดีเหมือนกัน อาจารย์ชูหมายถึงให้ไปถ่ายทำรอบๆที่นั่น เขาอาจไม่รู้ว่าสถานที่นั้นหมายถึงอะไร
งั้น ไปกันตอนนี้เลยเถอะ คฤหาสน์เฉียนหลงบนยอดหุบเขาเม่ยชาน
สภาพแวดล้อมดีจริงๆ และบรรยากาศก็เป็นใจ
สถานที่ที่ดีที่สุดก็คือในคฤหาสน์หลังนั้น เราเข้าไปไม่ได้ มีรั้วและยามเฝ้าอยู่ อาจารย์ชู คุณเข้าไปที่นั่นไม่ได้นะ
ฉันมาที่นี่เพื่อถ่ายรูป ดังนั้นฉันต้องเข้าไปด้านใน
อาจารย์ชู เราเข้าไปในนั้นไม่ได้จริงๆ ต่อให้ใช้ชื่อเสียงของผม ก็เข้าไปไม่ได้จริงๆ
ฮะ แล้วไง
อาจารย์ชู
ยินดีต้อนรับกลับครับคุณชู เป็นอะไรไป เข้ามาข้างในสิทุกคน ไม่ใช่ว่าเธอพูดว่าอยากเข้ามาดูด้านในหรอ
ให้ตายสิ ด้านบนของไม่ชาน บนยอดจูเจียงมีปรมาจารย์อยู่จริงๆ
พวกนายเข้าไปข้างในและจัดเตรียมการถ่ายทำเลย ฉันมีเพื่อนรออยู่ด้านนอก ดังนั้นฉันจะยังไม่เข้าไป
คฤหาสน์เฉียนหลงหลังนี้ คนที่ย้ายเข้ามาอย่างน้อยต้องได้รับการยอมรับจากคุณเหลียง แม้แต่สถานที่อย่างเมืองหลวงก็เป็นคนที่หาได้ยาก ชูยี่คนนี้ช่างน่าทึ่ง
ออกมาได้แล้ว เธอตามฉันมาทั้งวันเลยนะ
คุณคือเจ้าของคฤหาสน์เฉียนหลงจริงๆหรอ
แฟนของมาลูหมิง เจ้าเฉียนเฉียน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ